ครับผมสวัสดีพี่น้องช่องเกษตรพอเพียงทุกๆคนนะครับเด้อผู้ฮักในการปลูกทุเรียน ผู้เขามารับชมรับฟัง ก็ซอยกดติดตามให้นะครับ มื้อนี้ที่มาบอกพี่น้องว่า แมกนีเซียมซัลเฟตเนี่ย มันผสมกับยาประเภทน้ำมันได้บ่ บ่ต้องสงสัยครับ แมกนีเซียมซัลเฟตนี่ ตัวนี้ครับ ธาตุอาหารรองนี่ผสมกับยาน้ำมันประเภทไวออยผสมได้ครับบ่เป็นอันตราย ผมได้ทดลองมาแล้ว ต้นทุเรียนปลอดภัย แล้วก็แมลงบ่มารบกวนหรือว่าเพลี้ยบ่มารบกวนครับดีครับผมยาตัวไวออย แมกนีเซียมซัลเฟตนี่ ก็ดีครับผมเพราะว่า เฮ็ดให้ทุเรียนเฮาใบเขียว พี่น้องท่านใดที่ว่า ยังบ่ทันได้ซื้อมาใช้หรือว่ากำลังจะหามาใช้นะครับ ผสมกันได้เด้อครับผม บ่ต้องสงสัย ใส่ตามปริมาณเขาผสมในถังเฮาฉีดได้เลย บ่อันตราย การฉีด ฮอร์โมนหรือว่ายานะครับผมแนะนำให้ฉีดตอนแลง มันจะเป็นผลดี ถ้ายาตัวนั้น เป็นยาฮ้อนเนี่ย เฮาสมควรฉีดตอนแลงๆมันจะบ่เป็นอันตรายแต่ถ้าฉีดช่วงแดดออกนี่ มันจะเป็นอันตรายคือใบไหม้ถ้าเฮาใส่ เกินปริมาณหรือว่าใส่พอดีก็ตามแดดมันจัดเนี่ยมันไปจับใบแล้วใบมันจะไหม้ครับมันจะเฮ็ดให้ทุเรียนน็อก ประสิทธิภาพของแมกนีเซียมซัลเฟตเนี่ยครับ เพิ่นก็ ใส่แล้วมันจะเขียว จะมีฉลากอยู่ข้างถุง ที่เขาบอกว่า มันมีคุณภาพแบบใดแน่ ผมซื้อมาก็โลเจ็ดสิบกว่าบาทครับ ถุงละหนึ่งกิโล อันนี้ก็สองร้อยกว่าบาทครับทั้งค่าส่งไว้ออย ให้พี่ให้น้องจำไว้นะครับเด้อว่า ตัวนี้บ่เป็นอันตรายเฮาผสมนำกันได้ครับ บ่มีปัญหาอิหยังเฮาฉีดไปแล้วดีครับผม ก็มีเรื่องมาบอกพี่บอกน้องครับเพื่อบางคนบ่กล้าใช้ ว่าย้านมันเป็นอันตรายมันบ่เป็นอันตรายดอกครับยาน้ำมันนี่ ฉีดไปเลยครับทุเรียนเล็กแต่ห้ามเอายาประเภทน้ำมันก็คือไวออยเนี่ย ไปฉีดผลไม้ช่วงที่ออกดอกนะครับ เพราะว่ามันน่าจะเป็นยาฮ้อน พอฉีดไปแล้วเนี่ยดอกมันไหม้ห้ามเด็ดขาดครับผมให้เอายาตัวอื่น เพื่อความปลอดภัย ในพืชผลของเฮา และแมกนีเซียมตัวนี้ครับ ผสมกับ ยาตัวใดก็ได้ก็คืออะบาเมกตินอิมิดาโคลพริดหรือว่าไทเมทอกแซมเนี่ยผสมกันไปโลดครับ บ่ต้อง ย่านว่ามันจะเป็นอันตราย จึงผมได้ทดลองมาแล้วครับ มันบ่เป็นอันตรายก็เลยมาบอกพี่บอกน้องครับท่านใดที่สงสัยหรือว่ายังบ่เข้าใจนี่ ซื้อมาแล้วนี่ สงสัยว่ามันสิใช้นำกันเนี่ยบ่บ่เป็นอันตรายครับผม ขอให้พี่น้องทุกคนจำไว้นะครับเด้ออันนี้มีประโยชน์แน่นอน ครับผมคลิปนี้ก็ มาสั้นๆครับ ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้แหละครับฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์ให้แหน่เด้อครับเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน สวัสดีครับผม